เปียกค่ะตัวเกิบ
จับเบิ่ง
เกิบก็เปียกแต่ว่า
ล้างมือเบิ่ง
น้ำใส เกิบก็เปียกพอดีตัวมันบ่แม่นสุดเด่นน้ำทะเล สบายดีมาพอกันเนี่ยก็สองสาวลาวเปอร์เซ็นต์โนเล็กเนาะมื้อนี้โนเล็กพามาเที่ยว บางแสนเนาะอันนี้เราอยู่ริมชายหาด อากาศร้อนค่ะแต่ก็มีคนเล่นน้ำเต็มเลย กำลังมาฮอดเนาะหั่น ทักทายเด้อ
สวัสดีครับ
กินหยังวะติบ่ทันได้บ่ทันได้กินหยังเลยกำลังมาฮอด กินตำบักหุ่งบ่เอาตำบักหุ่งบ่
กินกิน สั่งเพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปสั่งตำบักหุ่งก่อนเด้อแป๊บนึงทุกคน
ตำบักหุ่งเอาแนวกำมานำเด้อ
สบายดีมื้อนี้หนูเล็กพาทุกคนมาเที่ยวทะเล เบิ่งพาเบิ่งบรรยากาศโอ้ยหนูเล็กบ่ได้ใส่อันใส่รองเท้ามา ว้า บรรยากาศกำลังดีเลย แดดยังร้อนอยู่เนาะทุกคนเนาะ แดดยังร้อนแรง ทุกคนตอนนี้เราก็มายังอยู่ที่ชายหาดบางแสน กินโนเล็กก็นั่งกินข้าวแล้วก็ ซอยไปแห้งแล้วหน่อยหนึ่งเนาะ สิย่างไปพาทุกคนไปชมวิว ตามชายหาดเนาะ ข้างข้างนี่ก็จะมีแต่ของกินมีแต่แนวกินหั้นแหละ คนก็หลายเดะนี่ถือว่าเป็นวันธรรมดาแต่คนหลายหลาย ถ้าหากว่ามาเสาร์อาทิตย์คนก็อาจสิหลายกว่านี้เนาะทุกคนเนาะจะพาไปเบิ่ง ค่ะ บรรยากาศดีดี
กล้องไหนอะ
เนาะ ข้างๆนี่ก็จะเป็นซุ้มอาหารเนาะเราก็มาสั่งอาหารแหละ ซื้อสาดแล้วก็มานั่งนั่ง ริมหาดได้เราจะบ่อยากเช่าเต็นท์ก็ได้เนาะคันเรามาสองคนก็บ่ต้องเช่าเต็นท์ก็ได้เราก็นั่งสาดก็ได้เนาะ สิพาว่าสิพาไปย่างริมก็อากาศร้อนแรงแดดแรงเนาะทุกคน พาย่างริมของฝากก็เพิ่นไปซื้อทางใดของฝาก
อืม
อืม บรรยากาศดี เนี่ย ก็จะเป็นอาหาร เป็นจาน อุ๊ยมียำบักม่วง แต่ได้กินข้าวอิ่มแล้ว ของเล่นเด็กน้อย เอาไว้โอกาสหน้าสิพาน้องก้าวมานำเนาะว่า ก็มาธุระเนี่ยนะทุกคนก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเที่ยวมาธุระแล้วก็เลย แวะ แวะ แวะมาเที่ยวนำเนาะ เออ อันสาดนี่ ซื้อมาแล้วเอาไปส่งเพิ่นเพิ่นว่าไม่ต้องมาส่งเพิ่นว่าเอากลับบ้านได้เลยขายให้ไม่ได้เช่า ก็เลยถือกลับบ้านนำ เหมาะสำหรับพาครอบครัวมาเที่ยวเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเนาะก็สิพาน้องก้าวกับแม่มาเที่ยวนี่ก็เราก็บ่ทันได้ เออบ่ทันเคยมาคือกันนะเนาะนี่ก็ครั้งแรกเดี๋ยว ถ้าพาน้องก้าวมาเที่ยวกับแม่ โอ้เบิ่งบรรยากาศ มาพี่ ไปเย็น
บรรยากาศ หาดบางแสน
บ่ไปแล้ว บางแสนนะทุกคน จริงๆแล้วก็พา ครอบครัวมาเที่ยวได้แต่ว่ามันก็บ่ได้ใช้งบหลายปานใดเนาะ
จากกรุงเทพมานี่ก็ประมาณ
เรานั่งรถมา
บ่ถึงร้อยโลเนาะแปดสิบกว่าโลประมาณนั่งรถประมาณ ชั่วโมงครึ่ง สองชั่วโมงประมาณ
ยังบ่
เดี๋ยวจังนางไปยังไปก่อน
สบายดีกำลังสิย่างไปข้างหน้า คือแบบว่าช่วงนี้อากาศมันยังร้อนอยู่ ถ้าตอนแลงๆนี่อากาศสิดีบักคักเลยทุกคน หนูเล็กก็ยังบ่ทันได้ไปสัมผัสกับน้ำทะเลอยู่มันร้อนแรงแสบตาเนาะเลย เหมือนเขาเล่นบานาน่าโบ๊ท เออเอาไว้มีโอกาสมาเป็นครอบครัวทุกคน ม่วน เดี๋ยวก็ว่าเดี๋ยวจักหน่อยก็ว่าสิพากันกลับกรุงเทพเลยทุกคน อุ๊ยถ่ายสากเบิ่งสีนะ วิวหม้องนี้หั้นสวยบักคักเลยทุกคน ถ้าผู้ใดมีกล้องดีๆนะถ่ายนี่ภาพสิออกมาสวยขนาดเลย เนาะเดี๋ยวหนูเล็กสิขึ้นภาพให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าตอนนี้หนูเล็กถ่ายเพราะว่ากล้องเรามันมันก็บ่ค่อยดีปานใดหั้นนะใช้โทรศัพท์เนาะค่ะผู้ใดมีกล้องนี่งามเลยทุกคน บ่ทันได้ย่างบ่ทันได้ไปจับน้ำทะเลอยู่นี่ร้อนแรงก็เลยพากันย่างชมบรรยากาศกำลังกินข้าวอิ่มแล้วว่าหั้นออกกำลังกายก่อน <laughs> มันต้องมาช่วงหน้าหนาวเนาะอันนี้มันก็ร้อนแล้วนะร้อนเล่นน้ำตอนนี้ก็ผิวไหม้เลยแหละทุกคนพู้นหาดที่เขาเล่นกันเห็นบ่เสียดายมันร้อนอากาศร้อน เบิ่งน้องเล่นเปียกหั้นตั่วเกิบ
จับเบิ่ง
เกิบก็เปียกแต่ว่า
ล้างมือเบิ่ง
น้ำใส เกิบก็เปียกพอดีแต่มันบ่แม่นชุดเล่นน้ำทะเลโอเคเนาะทุกคนตอนนี้หนูเล็กก็กำลังสิเดินทางกลับแล้วเนาะเดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสใหม่สิโอกาสหน้าสิพามาใหม่เนาะเออเพราะว่าเอาไว้หยุดงานพู้นแหละเนาะหรือว่าฟังเบิ่งช่วงปีใหม่เนาะเดี๋ยวฟังเบิ่งบ่ทันได้ให้คำตอบนี่ก็สิพาเดินทางกลับแล้วอุ๊ยบรรยากาศสวยมากโดยเฉพาะช่วงนี้สวยบรรยากาศดีคันผู้ใดมีกล้องดีๆนี่สุดยอดเลย คือแบบว่าถ้าสิเล่นน้ำทะเลก็ต้องแลงๆเพราะว่าหนูเล็กบ่ได้เอาชุดมาบ่ได้เตรียมพร้อมหั้นนะอืมมาเที่ยวนี่ก็เลยแวะมาเนาะบ่ได้เตรียมพร้อมบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเที่ยวทะเลบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเล่นน้ำนะเนาะอืม มามันก็ไปเต่า คนถือสาด <laughs> อุ้ยเขาอยากเล่นบานาน่าโบ๊ท
มาเที่ยวหน้า
มาเที่ยวหน้ามาเที่ยวหน้าเอาชุดมาพร้อม นอนเนี่ยตอนนี้กำลังสิเดินทางกลับ จะเข้ามาหอดมองได้ไดเต่า
พู้นตรงไปอีก
พูนบ่ บัดมามาเป็นบัดกลับกลับบ่เป็นได้บ่ได้จักสิกลับจั่งใด รถก็บ่มี นั่งรถตู้คือเก่าเลยจ้ะ กำลังสิเดินทาง โอ้ยร้อนคัก บ่ต้องเล่นดอกน้ำนี่ไหม้แล้วแหละ ถ้าเอาพันให้เล่นเอ้ยน่ารัก โอเคเนาะทุกคนเนาะเล็กอาจจะขอจบคลิปอยู่เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวสิขออนุญาตไปย่างหารถกลับกรุงเทพก่อนบัดนี้ อืม <laughs> บ่รู้ว่าสิไปดึกโอเคเนาะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องเล็กนะบ๊ายบาย สบายดีบ๊ายบาย
อ่างทอง ห้ากไก่ชชิง เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ด กรุงเทพ ขอความกรุณาขยับรถของท่านด้วยครับ
บ่แม่นแถวนี้แล้วเนาะนั่งพู้นแล้วเนาะ
เป็นเด้มองจุ่มอยู่เด้อ
เลยไปอีกพู้นหม้อง
บานาน่าโบ๊ท